พระครูภาวนาภิรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่ทิม อิสริโก เกจิชื่อดังแห่งวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองสุดยอดพระเกจิแห่งดินแดนบุรพา ต้นตำรับวัตถุมงคลผงพรายกุมารอันเลื่องชื่อตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ท่านจะละสังขารไปนานกว่า 47 ปีแล้วแต่ความเลื่อมใสศรัทธายังไม่ได้เสื่อมคลาย
ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าถ้าในภาคตะวันออกเนี่ยน่าจะเป็นวัดที่ดังที่สุดละ
ใช่ไหมพี่
ใครๆก็รู้จักเงี้ย
หลวงปู่ทิม
ใช่
ต้องบอกเลยนะครับว่าวัดนี้เนี่ยเปลี่ยนไปด้วยพลังงานนะฮะพลังแห่งความศรัทธาและปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิมอิสริโกจะมีเรื่องเล่าขานว่ามีปาฏิหาริย์มากมายเกิดขึ้นกับประชาชนแถวนี้แล้วก็คนที่เช่าวัตถุมงคลไปก็